สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันในรายการ PaeChannel นะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการตายของไม่ตกหรือ Keep Inventory นั่นเองนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราจะมาสอนวิธี Keep Inventory กันเลยนะครับ ตอนนี้อยู่บนเขาแล้วนะครับ ขั้นแรกนะครับ กดไปที่ปุ่มคล้ายๆกับ Stop ครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Setting ครับ พอกด Setting เสร็จแล้วให้กดไปที่เกมนะครับ เนี่ยครับเกมนะครับ แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆก็จะเจอคำว่า keep inventory นะครับ KEEP INVENTORY นะครับ กดเปิดนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็จะตายของไม่ตกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบให้ดูกันนะครับ